อ้าวแม่แม่ทำอะไรอยู่
แม่เอาแผ่นเก่าๆมาดูเนี่ย
แผ่นเสียง
อยากจะ ก็อยากจะลองเปิดดูบ้างมันคิดถึงความหลังอ่ะ
แต่แน่ใจไหมว่าเครื่องเล่นมันยังใช้ได้อยู่ไหม เคยเปิดไหม
เออ เคยเปิดมานานมาแล้ว
แม่ต้องลองก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวจะต้องลองดู
ลองเปิดดูซิเขายังใช้งานได้อยู่ไหม
โอเค
เพราะเขาก็สวพอๆกับเจ้าของเครื่องละ
เออ
หนูดาลองฟังนะ
พูด พูดจาฮึฮึ
จ่าไม่น่ารักเลยสวงสวเลย
อะไร
สูงยาวขาวตึงไง
นี่ค่ะเดี๋ยวมันเป็นเพลงชุดนี้ของแม่เนี่ย แผ่นนี้เก่ามาก ชุดแรกของแม่เลยด้วยเนี่ย
นั่นนะคะรูปแม่
ชุด ชุดอยู่เพื่อลูก <laughs> อยู่เพื่อลูกค่ะอยู่เพื่อลูกค่ะเนี่ย
ยังยังสาวมากนะเอามือปิดหน้าเอามือปิดหน้าอย่าอย่าอย่า
ไอ้ปิดไว้
ตั้งแต่พศไหนอะแม่
ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ
อุ้ย
เกิดยังคะหนูดา
ยังไม่เกิด
อยู่ดาเมียยังไม่เกิด
หนูดายังไม่เกิด
อ่ะเดี๋ยวจะลองฟังดูนะคะ
พี่หนิงก็เพิ่งห้าหกขวบ
อ่า
ลองลองลองแม่เปิด
อ้าว เดี๋ยวพี่หนิงพี่หนิงเคยฟังไหม เพลงของแม่เพลงเนี้ย
เคยฟัง เคยฟัง
อยู่ นะเพลงอยู่เพื่อลูกนะก็อยู่เพื่อเราแหละ
เคยฟังจ้ะแต่ว่าลองเปิดจากแผ่นเสียงดู
เดี๋ยวลองเปิดดูนะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดู
มาลุ้นค่ะว่าเครื่องยังใช้ได้อยู่ไหม
คลาสสิกมากค่ะ อุ๊ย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 
โอ้ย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 
อุ๊ย
เป็นไง
บราโวใช้ได้ โอ้ my god
กนุดายังไม่เกิดเลย พี่หนิงเกิดแล้ว
อืม
จะร้องไห้เนาะร้องไห้เนาะ
อย่าอย่าอย่าดึงดราม่าอย่าดึงดราม่า โอเคนะคะเครื่องยังใช้งานได้ค่ะ
โอเคนะ
สุดยอด
จ้า
เอาเปิดไปก่อนไหม แล้วไม่เดี๋ยวต้องหากันทิชชู่หน่อยนะ <laughs>